สวัสดีครับยินดีที่มีโอกาสมาเยี่ยมคริสตจักรกรุงศรีวังน้อยคริสตจักรกรุงศรีวังน้อยเป็นคริสตจักรที่อยู่ชายแดนนะครับระหว่างปทุมธานีกับทางอยุธยานะครับก็ถ้านับระยะทางก็จะห่างจากกรุงเทพประมาณเจ็ดสิบกิโลเราอยู่ที่หลักกิโลเมตรที่เจ็ดสิบฉะนั้นในคริสตจักรของเราเราก็จะมีพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยสิบห้าไร่นะครับเราอยู่ในเราเรียกว่าในบรรยากาศที่เป็นธรรมชาตินะครับเข้ามาก็จะมีเราเรียกว่าต้นละหมากรากไม้เยอะแยะนะครับซึ่งจะเป็นเหตุให้รู้สึกว่าเราเข้ามาสัมผัสกับธรรมชาติ เรามีทั้งห้องนมัสการนะครับที่เป็น ห้องแอร์นะครับในกรณีที่เราอยากที่จะใช้แบบที่ทันสมัยหน่อยนะครับแล้วก็เป็นสถานที่ที่เราใช้ในการที่จะนำพี่น้องในละแวกนี้แต่ขณะเดียวกันวัตถุประสงค์ของคริสตจักรกรุงศรีวังน้อยนั้นก็คือการที่เราจะเป็นฌาปนสถานคริสเตียนกลางนะครับสำหรับพี่น้องคริสเตียนทุกคณะทุกนิกายนะครับสามารถที่จะมาใช้บริการกับเราได้ด้วยเช่นนี้เราจึงกำลังเตรียมนะครับก่อสร้างฌาปนสถานกลางซึ่งเป็นฌาปนสถานขนาดใหญ่สามารถที่จะจุได้ถึง หนึ่งพัน ที่นั่งนะครับและก็เป็นสถานที่ที่สามารถที่จะจัดนะครับพิธีต่างๆเพราะว่าโดยเฉพาะนะครับเวลาที่เรามีพระราชพิธีพระราชทานเพลิงศพเนี้ยเราไม่มีคริสตจักรที่ใหญ่พอที่จะจัดพิธีอย่างนี้ได้ฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเราก็คงจะต้องไปใช้ในสถานที่อื่นๆที่ไม่ใช่เป็นคริสตจักรคริสตจักรกรุงศรีวังน้อยเราอยู่ในการดูแลเรื่องของฌาปนกิจเนี่ยมาเป็นเวลานานเราก็เลยรู้นะครับว่าโอเคเราขาดในเรื่องของสถานที่ที่จะมีความสวยงามถวายเกียรติแก่พระเจ้าทำให้คนอื่นมองเห็นว่าใน เขาเรียกว่าการจัดวางของคริสตจักรนั้นก็เตรียมสำหรับทุกๆสถานการณ์ฉะนั้นเราจึงกำลังสร้างนะครับเป็นฌาปนสถานที่มีเตาถึงสองเตาแล้วก็จะมีที่พักศพหรือเรียกว่าห้องโลงเย็นนั้นถึงหกนะครับหกช่องสำหรับที่จะพักศพนะแล้วก็จะมีเราเรียกว่า สิ่งต่างๆที่จะอำนวยความสะดวกนะครับได้มากมายนอกจากนั้นแล้วเราก็ยัง มีฌาปนสถานที่กำลังปฏิบัตินะครับกำลังให้การบริการอยู่นะครับเป็นฌาปนสถานที่เราเรียกว่าในระดับที่ เขาเรียกว่า middle range นะครับคือค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไม่หนักหนาสาหัสนะครับค่าใช้จ่ายของเราก็จะอยู่ในการฌาปนกิจก็อยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับถ้าสมมุติว่า รวมโลงด้วยรวมอะไรด้วยก็ไม่เกิน หมื่นสองพัน นะครับก็จบเลยนะครับเรียบร้อยหมดแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ก็แล้วแต่นะครับว่าโอเคถ้าอยากที่จะมีดอกไม้เพิ่มขึ้นก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับเพิ่มขึ้นก็แล้วแต่ว่าเจ้าภาพจะมีหรือไม่มีนะครับก็คริสตจักรสามารถให้บริการหมดเลยนะครับในสิ่งต่างๆเหล่านี้ฉะนั้นก็เป็นเราเรียกว่าจุดเดียวนะครับว่าแล้ว one stop service นะครับจุดเดียวก็สามารถที่จะให้บริการได้หมดและนอกจากนั้นอีกนะครับคริสตจักรในอนาคตเนี่ยเนื่องจากเรามีพื้นที่ขนาดใหญ่ สิบห้า นะครับไร่และเรามีพื้นที่ที่เป็นทั้งเป็นน้ำนะพื้นที่ที่เป็นเราเรียกว่าดอนดินนะครับฉะนั้นมันก็เลยเป็นบรรยากาศที่เราเรียกว่าค่อนข้างที่จะสวยงามเหมาะสำหรับการพักผ่อนฉะนั้นในอนาคตหลังจากที่ฌาปนสถานของเราเนี่ยเข้าที่แล้ว สถานที่ที่รอบนอกคือเรามีเราเรียกว่าคันดินนะครับที่เป็นเราเรียกว่า แนวรอบคริสตจักรเนี่ยคันดินทั้งหมดเลยนะครับก็จะสร้างบ้านสำหรับผู้ที่สูงอายุ ที่ในวัยชราสามารถมาพักกับเรานะครับขณะนี้เราอยู่ใน หมู่เราเรียกว่าระยะทดลองเราสร้างบ้านที่เราเรียกว่าบ้านเขียวขึ้นมานะครับก็ประมาณสามหลังนะครับเราก็มีโอกาสในการที่ถ้าพี่น้องคริสเตียนที่ต้องการที่จะกักตัวอย่างเงี้ยก็สามารถเข้ามาแต่ว่าเป็นการกักตัวในลักษณะที่เป็นเราเรียกบ้านเขียวก็คือสำหรับพี่น้องที่อยู่ในระยะสีเขียวนะครับเราก็สามารถที่จะมาพักกักตัวอะไรได้ฉะนั้นตอนนี้ก็เพิ่งจะเสร็จพอดีนะครับเดี๋ยวก็คงจะได้มีโอกาสได้เห็นภาพนะครับว่าเป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าในอนาคตก็คือเราก็จะมีพื้นที่รอบนอกนะครับรอบนอกเนี่ยจะเป็นบริเวณที่เราจะสร้างบ้านพักผู้สูงอายุนะครับสิ่งที่เราทำทั้งหมดนั้นก็เพื่อที่จะเป็นการปู infrastructure คือโครงสร้างนะครับพื้นฐานไว้ก่อนและเราหวังว่าคริสเตียนรุ่นต่อไปของเรานะครับ ไม่ได้หมายถึงว่าเฉพาะรุ่นผมเท่านั้นที่จะเราเรียกว่าดูแลงานของพระเจ้าแต่เราเตรียมสิ่งเหล่านี้นะครับเพื่อว่ารุ่นต่อไปคริสเตียนรุ่นต่อไปนั้นเขาจะมีเครื่องมือในการที่จะรับใช้พระเจ้าเพราะว่าอย่างรุ่นผมเนี่ยเราก็มักจะบ่นอยู่ว่าคริสเตียนรุ่นก่อนนะครับรุ่นพ่อเราเนี่ยรุ่น น้ารุ่นอาเนี่ยทำไมไม่ไปซื้อที่นะครับชายทะเลนะครับสำหรับที่จะในการที่เราจะไปเข้าค่ายอะไรพวกนี้ แต่พอมาถึงยุคเราเนี่ยมันมันซื้อไม่ได้แล้วเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นไปแล้วนะครับแพงมากเราก็ไม่ไหวฉะนั้นขณะเดียวกันนะกรุงศรีวังน้อยก็มีความคิดอย่างนี้ว่าถ้าเราไม่เตรียมนะครับสถานที่ต่างๆสำหรับพันธกิจในอนาคตรุ่นต่อไปเขาก็คงจะลำบากมากฉะนั้นในช่วงนี้ในขณะที่เราเรียกว่าเราสามารถที่จะจัดหาที่ดินแล้วก็การค่าก่อสร้างก็ยังอยู่ในลักษณะที่ยังว่าเราเรียกว่าพอรับได้นะครับเราจึงพยายามที่จะระดมสรรพกำลังในการที่จะสร้างนะครับสิ่งต่างๆที่เป็น เครื่องมือในการสนับสนุนพันธกิจของพระเจ้ามิฉะนั้นแล้วสังคมคริสเตียนไอ้นั่นก็ไม่มีไอ้นี่ก็ขาดนะครับมันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันไม่ครบวงจรของมัน อนุชนรุ่นหลังต่อมาเขาก็ต้องเริ่มตั้งแต่ศูนย์ใหม่นะครับมันก็เป็นเรื่องที่ลำบากมากแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรามีฌาปนสถานที่เป็นกิจลักษณะนะครับต่อไปฌาปนสถานที่กรุงศรีวังน้อยก็จะทำหน้าที่เป็นเรือธงเรือธงหมายความว่าเราก็จะสามารถช่วยเหลือคริสตจักรรอบนอกในการที่จะสามารถตั้งฌาปนสถานนะครับเราเองอาจจะเป็นเหมือนกับผู้ตามตรงนะครับว่าเมื่อเรา ชำนาญเกี่ยวกับเตาเผาอะไรพวกนี้เราก็สามารถที่จะเป็นผู้ที่เราเรียกว่าซื้อก่อนนะครับแล้วก็ช่วยคริสตจักรเหล่านั้นในการที่จะผ่อนเตานะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะโอเปเรตเราปฏิบัติงานได้แล้วนะครับเราก็สามารถที่จะมีศักยภาพในการช่วยคริสตจักร ต่างจังหวัดนะครับคริสตจักรชนบทอย่างเงี้ยนะครับซึ่งจริงๆแล้วฌาปนสถานคริสเตียนเนี่ยมันควรจะมีตามหัวเมืองใหญ่ๆมันไม่จำเป็นจะต้องลงมาระดมกันอยู่ที่จุดจุดเดียวนะครับแต่ว่าสิ่งเหล่านี้คงจะเป็นสิ่งที่ค่อยเป็นค่อยไปฉะนั้นในขณะนี้สิ่งที่เรากำลังกระทำอยู่ก็เหมือนกับเป็นการจุดประกายนะครับจุดประกายเห็นว่านี่เป็นเรื่องที่สำคัญในชีวิตคริสเตียนแน่นอนที่สุดครับเราต้องนำคนมาเชื่อพระเจ้านะครับแต่ในขณะเดียวกันบ้านปลายของชีวิตก็ก็ต้องดูแลนะครับฉะนั้นกรุงศรีวังน้อยจึงดูแลในส่วนที่เป็นบ้านปลายบ้านปลายชีวิตคริสเตียนว่าเราจะมีความเรียบร้อยสวยงามทุกสิ่งทุกอย่างได้จัดเตรียมไว้นะครับเพื่อที่เราเองจะมองเห็นว่าพระเจ้าที่เราบอกว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่เนี่ยพระองค์ยิ่งใหญ่จริงๆและสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่พระเจ้ามอบหมายนะครับฉะนั้นเราก็อยากที่จะเชิญชวนนะครับว่าในการก่อสร้างนะครับฌาปนสถานกลางของเรานี้เราไม่เราเราเป็นคริสตจักรที่เราเรียกว่าเป็นคริสตจักรท้องถิ่นนะเป็นคริสตจักรของคนไทยนะครับเราเราไม่มีกองทุนเราไม่มีต่างประเทศสนับสนุนนะครับก็มีแต่พี่น้องที่ได้ข่าวแล้วก็ทราบเรื่องราวก็จะมาช่วยกันในการที่จะค่อยๆนะครับให้สร้างแต่ว่าถ้าสมมติว่าเรามีงบประมาณพอเราก็จะสามารถหมายความว่าให้มันเสร็จเลยโดยเร็วนะครับเวลานี้เราก็ ทอดมาเกือบสองปีนะครับซึ่งจริงๆอาคารอย่างนี้ในหนึ่งปีก็เสร็จแต่ว่าโอเคเราก็ทอดเวลามาเกือบสองปีนะครับกว่าแต่ว่ามันก็ยังคงจะไปได้แค่ไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าพี่น้องจะเข้าใจนิมิตนะครับว่า กรุงศรีวังน้อยไม่ได้สร้างฌาปนสถานเพื่อกรุงศรีวังน้อยนะครับแต่กรุงศรีวังน้อยสร้างฌาปนสถานเพื่อที่จะเป็นศูนย์กลางนะครับในการที่จะให้บริการและก็เป็นศูนย์กลางในการที่จะให้เทคโนโลยีโน้ตฮาวนะครับออกไปให้กับคริสตจักรต่างๆนะครับฉะนั้นเราก็เป็นเหมือนกับเราเรียกว่าเป็นห้องทดลองก่อนนะครับที่จะเตรียมงานฉะนั้นที่นี่เองนะครับถ้าท่านอยากจะมีโอกาสแวะมาดูนะครับก็จะเห็นนะครับว่าอ้อการดูแลบ้านปลายชีวิตเนี่ยมัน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 ไม่ได้มีแค่ฌาปนกิจแต่ว่าสิ่งที่จะทำต่อไปก็คือการที่จะดูแลนะครับผู้สูงอายุและสิ่งเหล่านี้มันก็จะทำให้เกิดนะครับการขับเคลื่อนนะครับเมื่อผู้สูงอายุมาได้เห็นว่ามีกิจกรรมอะไรนอกจากที่เขานะครับจะได้มาพักผ่อนเขาก็จะมีส่วนนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดสมมติว่าเขามาพักอยู่กับเราแล้วเรามีงานอย่างเงี้ยเขาก็สามารถออกมานะครับช่วยงานนะครับทำให้ชีวิตเนี่ยในแต่ละวันแต่ละวันก็มีแต่เรื่องราวใหม่ๆจะพบปะผู้คนมากมายนะครับก็จะเป็นกิจกรรมฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นกิจกรรมที่รวมกันเป็นพันธกิจ เราจึงเรียกว่าพันธกิจบ้านปลายชีวิตนะครับ แต่ภาษาอังกฤษเนี่ยอาจจะฟังดู ดูจะเป็นศัพท์ที่ไม่ค่อยที่จะคุ้นหูภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Ministry Quality of Death นะครับเป็น Quality of Death ฉะนั้นฟังดูแล้วอาจจะฟังดูแล้วมันอาจจะดูเป็นภาษาที่มันหนักหน่อยแต่ว่าภาษาไทยเราแปลว่าพันธกิจ คุณภาพบ้านปลายชีวิตนะครับซึ่งก็จะมีทั้งดูแลผู้สูงอายุนะครับจนกระทั่งถึงฌาปนสถานนะครับฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราอยากที่จะนำเสนอให้กับสังคมคริสเตียนนะครับที่จะรู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คงจะต้องมาร่วมไม้ร่วมมือนะครับลำพังแต่เราก็คงจะเป็นเพียงแต่เราเรียกว่าจุดประกายนะครับให้ทุกคริสตจักรเห็นว่าใช่นี่ยังเป็นพันธกิจที่ยังไม่มีใครเข้ามานะครับเราเรียกว่า ลงมือลงไม้กันอย่างเป็นกิจลักษณะเราดูสิ่งที่เราเรียกว่า quality of life นะก็คือคุณภาพชีวิตนะซึ่งทุกคริสตจักรนะทุ่มเทกันทำดีมากเราต้องทำต่อไปเพราะว่านั่นก็คือการที่จะเป็นเราเรียกว่าส่วนที่จะพามานะครับแต่เมื่อพามาแล้วบ้านปลายนี่แหละจะทำยังไงเพราะว่าพอถึงบ้านปลายมันเขาเรียกว่า แรงมันตกนะครับเรา ช่วงแรกพามา คุณภาพชีวิตดีมากแต่พอมาถึงบ้านปลาย มันก็แผ่วไปนะครับมันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายจนกระทั่งบางครั้งเราก็พูดตามตรงครับเป็นเหมือนกับถุงที่มีรูรั่วนะครับฉะนั้นถ้าหากว่าเราสามารถที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้เป็นวงจรนะครับมันก็คงจะเป็นสิ่งที่จะทำให้เราสามารถที่จะให้สังคมคริสเตียนเนี่ยมันเราเรียกว่า holistic นะครับ holistic ก็คือมีความรอบมีความรอบคอบมีความสมบูรณ์นะครับฉะนั้นก็เลยอยากที่จะแนะนำนะครับแนะนำให้เห็นว่า มีเวลาแวะมานะครับนะได้เห็นสถานที่ได้เห็นอาคารได้เห็นเราเรียกว่า เขาเรียกว่า facility นะครับเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆก็จะทำให้เราช่วยกันนะครับช่วยกันแล้วเราก็อยากให้ความคิดเหล่านี้ออกไปนะครับสู่คริสตจักรชนบทนะครับคริสตจักรหัวเมืองนะครับเพื่อที่จะทำให้สังคมคริสเตียนเราเนี่ยเป็นสังคมที่มีความเราเรียกว่าบริการที่ครบถ้วนนะครับสำหรับพี่น้องคริสเตียนทุกๆคน